เต็มเลย เต็มไม้นี่ เลือกเอาตัวใหญ่
พี่วัน
แม่นหยังแมคโคร
พี่วันจะเอาหอยไหม
เอา เอา
หอยใหญ่ก็มี
หอยที่เฮาไปก้านเอาเมื่อคืนนี่กะ บัดนี้เฮาก็สิมาแกะเตรียมไว้เฮ็ดแนวกินเด้อจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่ง เดี๋ยวสิแกะหอยบัดนี้ เอาตามันออกเอาเด้อจ้ะ ตาหอยนี่ ต้องแกะตอนดิบๆ สดๆ แบบนี้จ้ะ มันจะแกะง่าย แกะตอนมันดิบ แกะง่ายดี ต้องเอามาใหม่ๆ นะ ตอนเอามาใหม่ๆ ถ้าเอามาค้างไว้เหิงมันก็สิแกะยากจ้ะ ฝามันสิยุบเข้าข้างใน แกะจะไปล้างค่ะ ตามัน หอยใหญ่ๆ หน้า สองหน้า หน้า โตใหญ่ตัว แกะแล้วล่ะจ้ะ บัดนี้เฮาก็เอาไปคั้นน้ำเกลือจักห้าหกรอบจ้ะ คั้นให้มันสะอาด แล้วก็หมักเอาไว้ย่างจ้ะ แล้ว
แม่มันก็จบ
หอยก็หมักซอสหอยเด้อจ้ะ ซอสหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาว
ข้าวนี่ก็กินบ่ได้เอากิน จ้า มันควรเด้อ ปลาข้าวปลาปลาบ่ได้ข้าวมันปลานี่ได้ บ่ได้แพงแต่หมาค่อยพอ
จะไปย่างมาเลย
ตายก่อน คือหมู่ลุมกระทืบหมาห้าโตกัดโตเดียวตายโคโลเลย
จ้อย
ปิวเข้าหัว
ตีถูก ตีถูกเจ้าแล้ว
โอ้ย
ตาย ขี้ลายตึมขี้ลายเนาะ นี่เนาะ ผมกระแดง ตาย
โอ้ย ไปซื้อหัวอาหารเป็ด มาสัตว์ซื้อหัวอาหารหมูมาให้ข้อย เม็ดบ่ใหญ่บ่ใหญ่
เมื่อนี้
เจ้าเอามาส่งแล้วบ่เจลบีฮะ
เอามาส่งอันนั้น
เอาไว้ในใส่บาตรนี่
เว้นวันเก่า
เออ
แล้วละบ่ได้
แล้วละให้ลุงทิมจักว่า
ซอยผู้สาว
เออ ไปแง่ได้ยิน แม่โคมาแม่
มาเร็วๆ มานี่เร็ว
ส่งแขกแท้เลย
ดารามันควบ
ได้แล้ว แล้วก็มาย่าง ย่างกินกับตำบักหุ่งจ้า หอยเชอรี่สดๆ
เพื่อนนี่ล่ะ
แม่จะลองกิน
ไผไปเอาแล้ว แม่นบ่ เออ เออ เออ
ตัดใส่โจ้ย เอาตัวใส่
เวลาที่มึงไปหามาเอาละ
ใกล้สิสุกแล้วจ้า
เออ คนละวัน
หอมๆ เอาไว้กินกับตำบักหุ่ง
เออ
กับตำบักหุ่งนะ
ช่องเบิ่งข้าวอ่ะ
ย่างหอย ยังบ่สุก
ออนซอนอีสานนะพี่เด้อ อีสานออนซอน
ออนซอนอิสานบ้านเฮา
มันมีแต่ขึ้นของคนอื่นนะ
รอ รอ
เออ ว่ามึง
สุกแล้วจ้า หอยย่าง มากินบาดนี่ โอ้ หอม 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 มาบาด
ให้ลูกปลาก็เอามาห่อใส่ผ้ายาง ให้มันเน่าซะก่อนจะกินเด้อ
หอยย่าง กินกับตำบักหุ่งจ้ะ แซ่บแซ่บ มา มา
ไปปุ้ย
ไปไล่บ้าง
แซ่บแซ่บจ้ะ มา มา แซ่บ มา มา พอ พอ พอ
เอาบัตร